สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่าน มาดู ขบวนแห่บุญบั้งไฟ นะครับ บ้านโพนอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ อลังการงานสร้างครับผม ปีนี้นะครับ จัดขึ้นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อลังการงานสร้างครับ จัดได้ยิ่งใหญ่ นะครับ ยิ่งใหญ่กว่าทุกปี และก็จะยิ่งใหญ่ นี่เห็นไหมครับ นี่เป็นขบวน ขบวนแห่ยุทธหัตถีเห็นไหมครับ นี่นะครับ ยุทธหัตถีจำลองนะครับ เป็นการสร้างสรรค์ของ อ่าชุมชนหมู่บ้านโพนนะครับ เอายุทธหัตถีจำลอง มาแห่ร่วมกับ ขบวนบุญบั้งไฟนะครับ เป็นการ ประยุกต์นะครับ เป็นการดึงดูด เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดกาฬสินธุ์นี่เห็นไหมครับ อืม สนุกสนานนะครับ แล้วก็ อีกประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ บางระจันนะครับ ขี่ช้างนะครับ ขี่ช้างชน ชนช้างนะครับ ในตำนาน นะครับ สมเด็จพระนเรศวร เห็นไหมครับ จำลองได้สมจริงนะครับ ปีนี้นะครับ ก็จะมีอีกหลายฉากครับผม อันนี้คือ ชนช้างยุทธหัตถีจำลองเห็นไหมครับ เหมือนจริงครับ เหมือนจริง เหมือนกับ แสดงภาพยนตร์เลยนะครับ นี่ก็คือ อีกขบวนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในส่วนของการแห่บุญบั้งไฟนะครับ บ้านโพน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ถือว่าเป็น บุญอีกบุญหนึ่งที่นะครับ พิธีแห่บุญบั้งไฟนี่นะฮะยิ่งใหญ่นะครับ ดังไปทั่วประเทศ ดังไปทั่วโลกนะครับ ปีนี้คนมาเยอะกว่าทุกปีนะครับ รถติดสองชั่วโมง ยาวประมาณ สาม สี่ ห้า กิโลครับผมกว่าจะมาถึง พอมาถึงแล้วก็ประทับใจครับ นี่นะครับ อืม ชิงช้าสวรรค์ก็มี เห็นไหมครับ ประยุกต์นะครับ ประยุกต์จาก รถไถนา รถแทรกเตอร์นะครับ รถหีบอ้อยนะครับ นี่ประยุกต์จากรถหีบอ้อยมาเป็นชิงช้า โลชิงช้า นี่ครับสาวงามจากคุ้มต่างๆ ดูที่ครับผ้าไหม แพรวาของแท้นะครับ ของแท้ผ้าไหมแพรวาของแท้กำเนิดจาก บ้านโพน นะครับ เป็นจุดกำเนิดของผ้าไหมแพรวานะครับ กาฬสินธุ์ก็คือบ้านโพนตรงนี้แหละครับ ตรงนี้คือจุดกำเนิด แห่งผ้าไหมแพรวาที่เรารู้จักดังกันไปทั่วโลก นี่ครับ วิถีชีวิต ชุมชนชาวชนบทนะฮะอาบน้ำแบบ มาสบายสบาย มีอะไรครับ นี่อาบน้ำแบบสบายๆนี่ดูดูชุดนะครับดูชุดผ้าม่อฮ่อม ตามด้วยสโลงตามด้วยผ้าไหมแพรวาเห็นไหมครับอาบน้ำแบบ สบายๆชาวอีสานนะครับ อืม อีสานอีสานสบายนี่นะครับ คนดูเยอะครับปีนี้นะคน มาทุกสารทิศนะครับมาดูงานนี้โดยเฉพาะ นะครับ นี่ครับ สุดสวยงดงาม นะครับ การฟ้อนการรำบ่งบอกถึงนะครับขนบธรรมเนียมประเพณีชาวอีสาน ชาวกาฬสินธุ์ที่ อนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานได้ชมนะครับ สืบต่อไป นี่อย่างไม่รู้จบนะครับลูกหลานก็จะ สืบเนื่องต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือมรดก ที่ปู่ย่าตายาย ของเรานะครับ ได้ สืบทอดกันมา จากรุ่นสู่รุ่นนะครับดูท่าฟ้อนรำดูเครื่องแต่งกาย นะครับ บ่งบอกถึง อัตลักษณ์ของชาวอีสานชาวบ้านโพน นะครับ นี่นะครับชาวบ้านโพนส่วนมากก็จะ ใส่ชุด ผ้าไหมแพรวาเต็มรูปแบบ นะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นเสื้อมอฮ่อมนี่เป็นไทยบ้านโพนของแท้ครับ แต่ถ้าเสื้อธรรมดาก็เป็นนักท่องเที่ยวครับดูง่ายๆนะครับ นี่นะครับสวยงามครับ ขบวนแห่แต่ละขบวน ปีนี้นะจัดได้ สุดยอดจริงๆอลังการจริงๆครับ ทั้งหมดยี่สิบขบวน นี่ชูชกก็มาครับ ตำนานพระเวสสันดรชาดก ชูชก นะครับ ขาว ต้องชูชก ชูชกก็มานะครับตำนาน พระเวสสันดรชาดกนะครับ ก็เอาภาพ บรรยากาศต่างๆนะครับมาให้ทุกคนได้ดูนะครับบางคนอาจจะไม่ได้ดูในงานอื่นๆแต่ว่า นี่ครับ พญานาคพ่นน้ำครับผม
ขบวน รถ
บั้งไฟพญานาคพ่นน้ำ
บังไฟใหญ่ครับเงา ทั้งเงาทั้งสูง
สวยงามครับอลังการงานสร้างนะครับ
อลังการงานสร้าง
ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ
สุดยอดครับพี่น้อง
ทั้งหมดมี
นี่นะครับบ้านโพนกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง
ยี่สิบขบวนครับ ยี่สิบขบวน
ดังทั่วโลก
ยี่สิบการแสดง
รถติดสองกิโลครับผมเจอสิมาฮอด
ยี่สิบ แบบอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการฟ้อนการ
มาเห็นแล้วครับบ่ผิดหวังพี่น้องมาเด้อปีหน้า
อนุรักษ์ วัฒนธรรมอีสาน
ปีหน้ามาอีกครับพี่น้องปีหน้ามาอีกปีนี้นาคสูงโพดครับผม
อนุรักษ์ วิถีชีวิตอีสานถ่ายทอดออกมาสู่
รอดสายไฟอะไรครับต้องพูดมานะ
สู่ประชาให้พี่น้องประชาชนได้ชมในงานแห่บุญบั้งไฟ
โอ้สวยงามสวยงามสวยงาม
ของ ชาวหมู่บ้านโพน อำเภอคำม่วงจังหวั กาฬสินธุ์นี่เห็นไหมครับ แต่ละขบวนแต่ละขบวนนี่
แอบแอบครับแอบแอบ
นะครับนางรำไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสามสิบ คนครับ ก็เป็นคนในหมู่บ้านนะครับหนุ่มสาวในหมู่บ้าน นะครับมา ฟ้อนนะครับ
ฟ้อนลำเพลินฟ้อนลำเพลินหมู่สอง
มาฟ้อนรำ ให้ทุกท่านได้ชม
สวยงามมากครับ
ให้นักท่องเที่ยวได้ชม
คนถือป้ายสวยงาม
นะครับมีทั้ง เด็กนักเรียนนะครับ ระดับประถมก็มีนี่สาวสวยนะครับถือป้าย
นี่ครับ
ระดับมัธยมก็มี
โอ้ยงามขนาด
ข้าราชการ
ครับ
ในหมู่บ้านนะครับ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ สร้างสรรค์ผลงานออกมาปีนี้นะครับ ถือว่า สุดยอดอลังการนะครับ สมกับคำรอคอย นะครับหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับ ปีหน้าก็จะมีอะไร
ชมบรรยากาศเองเลยนะครับ
แปลกๆเข้ามาอีกนะครับเพื่อเป็นการ
เหนือคำบรรยายพี่น้องสวยงาม
ส่งเสริมการท่องเที่ยว ให้กับจังหวัด ให้กับอำเภอคำม่วงนะครับ ให้รู้จักกัน ทั่วโลกนะครับ นี่นะครับ ต้องบุญเดือนหกต้องที่บ้านโพน นะครับ นะครับ ก็เหมือน
ผ้าแพรวากาฬสินธุ์ครับนี่ครับสวยงามครับ
อาบุญแห่เทียนเข้าพรรษาต้องที่อุบลราชธานี
สวยงามครับเยี่ยมกันครับ
แต่ว่าถ้าบุญเดือนหกแห่เทียนเออแห่บุญบั้งไฟต้องมาที่บ้านโพนกาฬสินธุ์ครับ นี่สาวสวยนะครับ
เฮ้ยสวยงามมาก
คนฟ้อนคนรำจะคนสวยๆนะครับ จำหน้าแทบไม่ได้ครับ พี่น้องของเรานะครับ ชาวผู้ไทย สาวผู้ไทยนะครับ บ้านโพนเป็นสาวผู้ไทยนะครับ สาวผู้ไทย ผู้ไทยนะครับ สวยนะครับ เอกลักษณ์ของสาวผู้ไทยดูการแต่งกายครับ
กดครับพี่โดนออก
ชุดเสื้อฝ้าผ้าไหมสีขาว นะครับ แล้วก็ ผ้าสบายเฉียงแพรวาสีแดง ลายแพรวา นะครับนี่ครับ การฟ้อนรำ ดูชุดแต่งกายนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่คือ อัตลักษณ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แต่งแบบนี้ชุดแบบนี้ต้อง กาฬสินธุ์เท่านั้นนะครับ ลายแพรวาต้องกำเนิดจากบ้านโพนกาฬสินธุ์เท่านั้นนะครับ ดู ดูผ้าสบายเฉียงครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับ เจอกันใหม่ปีหน้าครับ